สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องใยไหม
และพี่จาดีในรายการเชฟดีดีไซน์ by
ในรายการ Chef Dee Design by เลอแปง และเมนูที่เราจะทำในวันนี้ก็คือเลอแปงเค้กปังเผือก
ขนมที่เราจะใช้วันนี้คือ
ขนมปังหวานชนิดแผ่นรสเผือก
อันดับแรกเรามาเริ่มทำครีมเผือกกันค่ะ มาเลยค่ะ
ชึบหมดเลยใช่ไหมคะ
ออกไหมใช่ค่ะ
ปึ๊บ
แล้วก็บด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 ทำให้กลายเป็นครีมเลย
ว้าว
ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใช้ filling รสเผือกปริมาณ 200 กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลย ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาใส่วิปปิ้งครีมจำนวน 150 กรัมกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำวิปปิ้งครีมสีชมพูกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาขนมมาทำเป็นชั้นๆกันค่ะ
ขั้นตอนต่อไปใส่ครีมเผือกกันเลย
ขั้นตอนต่อไปค่ะ จะใช้วิปปิ้งครีมสีชมพูที่เมื่อกี้เราผสมกันนะคะ มาบีบคลุมหน้าขนมค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะใช้สเปตูล่าค่ะ มาปาดหน้าเค้กกันค่ะ
และขั้นตอนต่อไปนะคะก็เป็นการตกแต่งหน้าเค้กค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เย้
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เมนูที่ทำออกมาเหมือนไหมคะน้องใยไหม
เหมือนมากเลยค่ะ
ค่อยๆรักไปนานๆ ให้ความหวานหล่อเลี้ยงในใจไปทุกวัน ให้มันหอมอบอวลเป็นของกันและกัน แม้วันหนึ่งต้องไกลกัน แต่ฉันก็มั่นใจในรัก
เมนูวันนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ถ้าเราสองคนทำได้
เพื่อนๆก็ลองทำได้เหมือนกันค่ะ และในวันนี้ต้องขอขอบคุณ
เลอแป้งที่ไหนเมื่อไหร่ก็
เลอแปงที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อย
เป็นของกันและกันแม้วันหนึ่งต้องไกลกัน
อร่อย
แต่ฉันก็มั่นใจในรักเรา